อ่ะเปรี้ยวคะพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะเห็นบอกบทบาทเราเป็นไงบ้างเพราะต้องไปปะทะกันคารมหลายคนมาก
ก็เรื่องนี้นะคะในบ่วงวิมาลาหนูรับบทเป็นออนปรียาค่ะก็ออนปรียา character ก็จะเป็นแบบประมาณว่าเป็นคนที่ไม่ยอมใครแล้วก็เป็นคนที่เหมือนอยากได้อะไรก็ต้องได้แล้วก็ของที่เป็นของเราก็คือพี่มิกในเรื่องคือคุณกันนะคะก็คือเราก็
อืม
ยังรักเขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่อยากให้เขา แบบไปเป็นของใครอะไรเงี้ยเราก็เลยทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เขาแล้วก็ อยากได้บริษัทอะไรเงี้ยของเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องนี้ต้องเปลืองตัวขนาดไหนเปรี้ยว
คุณมิกเขา คุณมิกเขาบอกว่าต้องเปลืองตัวนะเรื่องเนี้ย
ก็จริงๆแล้วมันอยู่ในขอบเขตในแบบที่เราโอเคอยู่แล้วค่ะแต่ถามว่าเยอะกว่าเรื่องที่ผ่านมาไหมก็เยอะกว่ามากๆใช่
อืม โอ้โหเราเตรียมตัวยังไงเอามาดี
จริงๆแล้วอ่ะก็คือหนูอ่ะ เพิ่งมารู้อะไรแบบก่อนการทำงานแค่แป๊บเดียวเพราะว่าเขาคงไม่อยากให้หนูเครียดอะไรเงี้ยแบบทั้งพี่หนิงทั้งพี่ต่อพุ่มกับอะไรเงี้ยค่ะก็พอจะรู้มาบ้างว่าบทของเราอ่ะมันมีโรคที่ออนปรียาเป็นด้วยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยค่อนข้างรู้สึกว่าแบบเออมันก็ยากสำหรับเราแล้วก็แบบเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรามากเหมือนกัน
อ่า
ถึงขั้นปากเปื่อยไหมครับเปรี้ยว
ทำกันบ้าน
<laughs> ปากเปื่อยไหมเออ ก็นิดนึงนะคะเพราะว่าในเรื่องปกติแล้วเราจะเล่นแค่กับพระเอก
อืม
แต่เรื่องนี้ก็คือประมาณ3-4คน
เลย
ที่เป็นผู้ชายของออนปรียา
<laughs>
หนูมี stand-in ไหมคะ
<laughs> หนูมี stand-in แค่ฉากที่มันแบบว่าวาบอยู่เกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มีเก่งไหมคะ
แต่บางฉากเราก็จริงจังเองใช่ไหมลงมือเอง
ใช่ค่ะใช่ <laughs>
เขินไหมเอาจริง
เขินนะ แต่ว่าโชคดีที่คนที่มาเล่นกับเราอะไรเงี้ยค่ะคนที่ต้องแบบจูบกับเราอะไรเงี้ยที่หนูเป็นคนที่แบบคนที่หนูรู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ทำกันบ้านหนักไหมเรื่องนี้
หนักมากค่ะ เพราะว่าเป็นบทที่ค่อนข้างยากมากๆ ในเรื่องของซีนอารมณ์แล้วก็ในเรื่องของ character อะไรต่างๆเนี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบโอ๊ยเราร้ายแบบเหมือนที่เราเคยเล่นมาอะไรเงี้ยค่ะอันนี้มันร้ายแบบมีชั้นเชิงแล้วก็ร้ายแบบผู้ดีมากๆอะไรเงี้ย
แฟนคลับก็จับจิ้นแล้ว
อะไรนะคะ
แฟนคลับจับจิ้นแล้วพี่มิกอืม
จับจิ้นใช่ไหมจิ้นกับพี่มิกใช่ไหมคะก็ใช่ค่ะก็มีแฟนคลับจิ้นอยู่เหมือนกันเห็นเขาแท็กมาในไอจีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เป็นไงบ้างคะเป็นคู่ใหม่เลยพี่มิกคือแบบเหมือนเคมีสาธารณะเล่นกับใครก็ มีประเด็นตล่อดเลยนะ
ใช เขาเป็นคนน่ารักแล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนทำให้บรรยากาศในกองมันแบบสดใสอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วหนูเป็นคนที่
ๆอืม
พูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาเห็นเราพูดน้อยเขาก็จะแกล้งเราแต่หนูเป็นคนที่ นิ่งแต่ว่า ขำง่ายอะไรเงี้ยเขาก็เลยชอบมาแกล้งชอบมาทำให้แบบ ให้ทุกคนแบบมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเราก็ได้มีเสียงหัวเราะเพราะคุณมิกค์ทองระย้าเหรอหรือไง
ใช่แล้วเขาก็ชอบ spoil ด้วย
อืม
spoil ทุกคนไม่ใช่แค่หนูนะเขาจะแบบซื้อของกินมาให้นู่นนี่นั่นเนี่ยคอย take care ทุกคนตลอด
อืมเขาเป็นคนแบบตบมุกปูปะอย่างนี้เราทันมุกเขาไหม
เขาอะชอบไม่ทัน
อ๋อไม่ทันคนอื่น
ใช่แต่เขาชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดนแกล้งบ่อยไหมในกอง
บ่อยหนูโดนบ่อยมากเพราะว่าหนูอะ <chuckles> ชอบหลับไง <chuckles> ชอบหลับในกองอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะแบบชอบแอบถ่ายชอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแกล้งหนักถึงขั้นแบบว่าร้องไห้ไหมคะ
หนูไม่เคยร้องไห้เลยอะในกองเพราะว่ามัน
เออ
happy มากๆค่ะเบื้องหลังคือหน้าละครอะคือพวกเราแบบซีเรียสกันมาก
อืม
ในละครในฉากอะไรต่างๆที่เราถ่ายในแต่ละวันน่ะหนูค่อนข้างรู้สึกว่าหนูพี่มิกแล้วก็ปูเป้อะ แทบจะเป็น Bipolar แล้วอะตอนที่เล่นละครเพราะวันหนึ่งคือซีนอารมณ์เยอะมากๆเพราะฉะนั้นแบบเบื้องหลังอะมันก็เลยมีแต่ความแบบว่าเฮฮาอะไรเงี้ย
อืม อืมมีโอกาสได้แบบเอาคืนยังคะคุณมิก
หนูเอาคืนบ่อยอย่าให้ถึงที่หนูอะ <chuckles>
<laughs> อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเปรี้ยวบอกว่าได้ ละครเรื่องนี้ได้ใช้อารมณ์มากได้ซีนเยอะมันแบบกระทบถึงแบบเวลาเราออกจากกองไปแล้วอย่างเงี้ยเออ
อืมมีบ้างไหมใช่ไหมคะ
มันกระทบความรู้สึกเราไหม
มีบ้างนะคะถ้าเกิดว่ามันเป็นซีนที่
อืม
หนักมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีวันหนึ่งที่หนูร้องไห้ตั้งแต่แบบ 9 โมงจนถึง4 โมงเย็นแบบไม่ได้หยุดเลย1ซีนนะที่หนูถ่ายเออหนูก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันอาจจะติดมานิดหนึ่งเพราะว่าเราเหมือนต้องโฮอารมณ์ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นซีนที่แบบค่อนข้างยากมากๆอะไรเงี้ยบางทีกลับมาก็มีแบบ down ๆบ้างแต่หนูก็ relax ด้วยการแบบดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแบบอารมณ์แบบไปใช้กับคนข้างๆไหมแบบ คนใกล้ตัว
ไม่มีค่ะหนูแยกได้ว่าแบบเฮ้ยเราทำงานนะอันนี้เราถ่ายเสร็จแล้วนะแต่เราแค่อาจจะ down กับตัวเองมากกว่าที่แบบเราร้องไห้มาทั้งวันน่ะมันคงแบบมันคงไม่มีอารมณ์แบบว่าไปแบบสดใสอะไรเงี้ยแต่คงแบบไม่ได้ไปวีนคนอื่นอะไรเงี้ยไม่มี
อืม นอกจากดูซีรีส์แล้วมีอะไรที่แบบ heal ความรู้สึกของเราได้บ้าง
เล่นกับหมา
เล่น
<chuckles>
<laughs>
คือเห็นหน้าหมาก็แบบโอ้เราก็ทำเสียงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความสุข
อ่ะมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ